แล้วนะครับ ไม่ดังครับทั้งที่เป็นฝีมือการเขียนเพลงของบรมครูผู้ยิ่งใหญ่ ครูไพบูลย์บุตรขัน ต่อมาจากนั้นทำไมถึงได้กลายมาเป็นสุริยาฟ้าปทุมได้ล่ะครับพี่
ครับผมพศ15ครูเสีย
คุณครูท่านเสียครับ
ผมเต็ม20 ก็ไปบวชให้พ่อให้แม่บวชให้ครู
ครับ ครับ
สึกออกมา มาเจอครูเทียนชัย
คุณครูเทียนชัยสมยาประเสริฐ
ครับผม
ครับ
ท่านก็บอกว่าไตรเทพครูสร้างเอาไหม
อ๋อ
ท่านพูดอย่างนี้
ท่านพูด
ฟังผมร้องแล้วบอกว่าเรียกเข้ามาครูจะสร้างเองเอาไหม
ครับ โอ้
ผมบอกแล้วแต่ครู
แล้วแต่ครู
ครับผม
ครับ
ก็จากนั้นก็เป็นสุริยาขึ้นมา
คุณครูเทียนชัยสมยาประเสริฐ ตั้งชื่อให้เลย
ครับผม
ว่าสุริยาฟ้าปทุม
ครับเมื่อพศ18
2518และบันทึกเสียงเพลงอะไรให้ก่อนครับ
เพลงแรก
ที่เป็นสุริยาฟ้าปทุม
ของสุริยาคือถึงหล่อก็รัก
อ๋อ
ของพี่หมอต้องใจเล็กกำพล
ถึงหล่อก็รักเป็นเพลงแรกในชื่อสุริยาฟ้าปทุม
ครับผม ครับผม
2518 ธงชัยเล็กกำพลแต่งให้
ครับผม
ยังไม่เคยร้องที่ไหนเลยครับวันนี้จะร้องให้ท่านฟังครับเชิญครับ